คุณเคยสงสัยไหมล่ะว่าทำไมราชินีคนหนึ่งถึงต้องแต่งงานกับน้องชายของตัวเองถึงสองคนเลย ฟังดูช็อกใช่ไหม น่าตกใจและชวนสงสัยสุดๆ แต่สำหรับคลีโอพัตรา มันคือกุญแจสำคัญที่เธอใช้ยึดบัลลังก์ไว้ ในโลกที่พี่น้องฆ่ากันเองเพื่อแย่งอำนาจ เธอเลือกทางที่โหดร้ายอย่างนุ่มนวล วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของเธอให้ฟังแบบลึกซึ้งนุ่มนวลแต่สอดแทรกความเฉียบเฉียบ ชวนให้คุณรู้สึกหนาวในใจ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะ ย้อนไปเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ปี หกสิบเก้า ก่อนคริสตกาลในเมืองอเล็กซานเดรีย เมืองที่สวยงามราวกับฝัน เด็กหญิงคนหนึ่งเกิดมาในราชวงศ์ปโตเลมี ราชวงศ์กรีกที่ปกครองอียิปต์มาตั้งแต่อเล็กซานเดอร์มหาราช พ่อของเธอคือปโตเลมีที่ สิบสอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่านักเป่าขลุ่ย เพราะเขาชอบดนตรีมากกว่าปกครอง แต่ราชสำนักนี้เต็มไปด้วยเลือดและการทรยศ พี่น้องฆ่ากันเพื่อบัลลังก์เป็นเรื่องปกติ คลีโอพัตราเติบโตขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายแบบนั้น เธอฉลาดมาก เรียนรู้ภาษาได้หลายภาษา รวมถึงภาษาอียิปต์โบราณ ซึ่งคนในราชวงศ์กรีกแทบไม่เคยสนใจ เธอศึกษาปรัชญา การเมือง ดาราศาสตร์ และแม้แต่เวทมนต์เพื่อเตรียมตัวเป็นราชินี แต่ลึกๆแล้วเธอรู้ดีว่าบัลลังก์ไม่ใช่ของขวัญจากสวรรค์ มันคือสมรภูมิที่ต้องยึดด้วยเลือดเนื้อ พอเธออายุ สิบแปด ปี ห้าสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล พ่อเธอตาย คลีโอพัตรากลายเป็นราชินีร่วมกับน้องชายคนเล็กปโตเลมีที่ สิบสาม อายุแค่ สิบ ขวบ ตามธรรมเนียมอียิปต์โบราณที่เลียนแบบเทพเจ้า พี่น้องต้องแต่งงานกันเพื่อรักษาสายเลือดบริสุทธิ์ ใช่แล้ว เธอแต่งงานกับน้องชายของตัวเองคนแรก ฟังดูน่าตกใจใช่ไหม เด็กชายตัวเล็กที่ยังไม่รู้เรื่องโลก แต่สำหรับเธอมันคือกฎเกณฑ์ที่ต้องทำเพื่อไม่ให้ใครแย่งอำนาจไป แต่แล้วที่ปรึกษาของน้องชายทรยศเธอ วางแผนขับไล่เธอออกจากอียิปต์เพราะกลัวเธอฉลาดและมีอำนาจมากเกิน เธอต้องหนีไปซีเรีย รวบรวมกองทัพเพื่อกลับมาสู้ ในตอนนั้นเองโรมันกำลังแผ่ขยาย จูเลียสซีซาร์บุกอียิปต์เพื่อตามล่าปอมเป คลีโอพัตราเห็นโอกาสทอง เธอแอบลอบเข้าไปหาซีซาร์โดยพันตัวเองในพรม แล้วให้คนแบกเข้าไปในวัง ฉากตำนานที่ทุกคนรู้จัก คืนนั้นในห้องบรรทมที่เต็มไปด้วยกลิ่นธูปหอม แสงเทียนริบหรี่ เธอใช้เสน่ห์ดึงดูดซีซ่าผู้ชายอายุ ห้าสิบสอง ที่หลงเธอหัวปักหัวปำ เธอไม่ได้แค่มอบกายแต่คุมเกมทั้งหมด กระซิบแผนการเมืองขณะที่นิ้วลูบไล้แผ่วเบา ทำให้ซีซ่าช่วยเธอกำจัดน้องชายปโตเลมีที่ สิบสาม เขาจมน้ำตายในแม่น้ำไนล์ เธอขึ้นครองราชย์เต็มตัว แต่เรื่องยังไม่จบ เพื่อรักษาธรรมเนียมเดิม เธอต้องแต่งงานกับน้องชายอีกคนปโตเลมีที่ สิบสี่ นี่คือการแต่งงานกับพี่น้องชายของตัวเองคนที่สอง ฟังดูยิ่งน่าตกใจและชวนสงสัยกว่าเดิมใช่ไหม สองครั้ง สองน้องชาย เธอทำเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ใครแย่งบัลลังก์เพื่อรักษาสายเลือด หรือเพื่อเชือดเฉือนอำนาจอย่างนุ่มนวล แต่จริงๆ แล้วเธอปกครองคนเดียว น้องชายทั้งสองเป็นแค่หุ่นเชิด เธอมีลูกกับซีซ่าชื่อซีซาเรียน เด็กคนนี้กลายเป็นภัยคุกคามต่อโรมันในภายหลัง แต่ปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาลซีซ่าถูกสังหารโดยวุฒิสมาชิกโรมันที่ทรยศ คลีโอพัตราเสียขุมกำลังใหญ่ เธอหนีกลับอียิปต์และช็อกสุดๆ เธอสั่งวางยาพิษน้องชายคนที่สองปโตเลมีที่ สิบสี่ เพื่อให้ลูกชายซีซาเรียนขึ้นเป็นราชาร่วมกับเธอ เลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองยังไม่เว้นเพื่อรักษาอำนาจ แล้วมาร์คแอนโทนีนายพลโรมันผู้หล่อเหลาและทะเยอทะยานก็เข้ามาในชีวิตเธอ เขาเรียกเธอไปพบที่เมืองตาซัสเพื่อสอบสวนเรื่องเงินสนับสนุน แต่เธอมาแบบหรูหรา บนเรือทองคำแต่งตัวเป็นเทพีไอซิสทำให้แอนโทนีหลงใหลทันที ความสัมพันธ์ของทั้งคู่โหดร้ายสุดๆ ไม่ใช่รักใสๆ แต่ผสมการเมืองและความปรารถนา เธอใช้ร่างกายควบคุมเขา กระซิบแผนยึดอำนาจโรมันขณะที่เขาอ่อนล้า เธอมีลูกกับเขาสามคน รวมฝาแฝด เธอประกาศตัวเองเป็นราชินีแห่งราชาให้ลูกๆเป็นผู้สืบทอดอาณาจักรใหญ่โต แต่ศัตรูตัวฉกาจคือออกุสตุสหลานซีซ่าที่มองเธอเป็นภัยคุกคาม เธอใช้แอนโทนีเป็นเครื่องมือ แต่สุดท้ายแอนโทนีทรยศภรรยาโรมันของตัวเองเพื่ออยู่กับเธอ ออกุสตุสประกาศสงคราม ปี สามสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาลสงครามที่แอคเทียม แอนโทนีแพ้ยับเยิน เพราะเธอสั่งถอยทัพกระทันหัน บางคนบอกว่าเธอทรยศเขาเพื่อเอาตัวรอด แอนโทนีฆ่าตัวตายด้วยดาบแทงอกเพราะคิดว่าเธอตายแล้ว แต่เธอซ่อนตัวในสุสาน เธอใช้ตำรวจลับและสายลับจับตาทุกคน กล่าวหาทรยศแล้วทรมาน กรีดเนื้อ เทน้ำส้มสายชู กลืนพิษช้าๆ ช็อกจริงๆ เมื่อออกุสตุสบุกอียิปต์ เธอพยายามใช้เสน่ห์ล่อเขา แต่เขาไม่หลงกล เธอเลยเลือกตายด้วยงูพิษกัด ตำนานบอกว่างูอาสป์กัดอกเธอทำให้เธอสิ้นชีพอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ยอมเป็นเชลยโรมัน ปี สามสิบ ก่อนคริสตกาล เธอสิ้นชีพตอนอายุ สามสิบเก้า อียิปต์กลายเป็นจังหวัดโรมัน
ลูกชายซีซาเรียนถูกสังหารโดยออกุสตุสที่ทรยศคำสัญญา แต่ลูกๆกับแอนโทนีรอดชีวิตไปอยู่โรม คลีโอพัตราคือหญิงสาวที่ใช้เสน่ห์บนเตียง คู่ครองเป็นเครื่องมือกลยุทธ์โหดเหี้ยมพลิกชะตาจากราชินีตกต่ำสู่นักรบที่ท้าทายโรมัน ท่ามกลางการทรยศไม่เคยหยุด เธอปฏิรูปเศรษฐกิจ ขยายอาณาจักร แต่แลกด้วยเลือดนับพัน รวมญาติที่ทรยศ และมีข่าวลือว่าเธอใช้พิธีกรรมลึกลับ ผสมเลือดศัตรูกับยาเพื่อรักษาความเยาว์วัย แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณเกิดมาในราชสำนักที่เต็มไปด้วยการหักหลังแบบนี้ คุณจะเลือกทางโหดร้ายแบบคลีโอพัตราหรือเปล่า เพื่อยึดอำนาจไว้ให้ได้ หรือคุณจะยอมแพ้ ลองคิดดู แล้วบอกผมหน่อยสิ